ขอคุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนสำเร็จแก่ญ,ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมาสรรพสัตวทุกท่วนหน้าเทภารักจงประจักษ์ในกุศลผลนี้นาหลนจากทุกประสบสุขทุกเวลาสมดังค่าอุทิศให้ด้วยใจเธอข้าพระเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นภาลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญายาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์พบสันติสุขคือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดข้าพระเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพลัง้งล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายว่าจาใจก็ดีขอให้ได้โปรดโอ้โหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวันนาสุขะพละลาสยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิพานธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มืลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้า มีความสวา่างทั้งทางโลกท,งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีโอโหสิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติพบ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรนายเวรขอให้พ้นนรกกระปูงพบแสงสว่าทงทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเถิดขอคุสลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สัพสัตทุกทวนหน้าเทพารั์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นาห้นจากทุกประสบสุขทุกเวลาสงดังค่าอุทิศให้ด้วยใจเธอข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นภาลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามสงให้เกิดสติปัญญายาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์พบสันติสุขคือพระนิพพานในอนาคตกาศอันใกล้นี้เถอดหากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลัง้งล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากำนายเวณจะด้วยกายว่าจาใจก็ดีขอให้ได้โปรดโอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะประพฤติตน ในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขาพละลาบยศสุขสรรเสริญสติปัญญา ปฏิพานธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้เมลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับ